สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ลูกค้ามาดูสินค้ารุ่นไหนดีคะ
อ๋อวันนี้มาดูรถขุดนะครับตัว 3 ตันกับ
ค่ะเชิญด้านในได้เลยค่ะ
5 ตัน พอดีผมสนใจเป็นตัว KX033 กับตัว U55 ครับทางร้านพอจะมีบ้างไหม
มีค่ะ ตอนนี้เราจะมี KX033 ที่โชว์หน้าร้านให้ดูนะคะ แต่ U55 ค่ะ ทางเราก็มีเหมือนกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวจ๋าจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ระยะบูมของตัวรถถึงบุ้งกี่นะคะ ของ KX033 มันจะอยู่ที่ 5.1 เมตร แต่ถ้าเป็นของ U55 นะคะ ระยะบูมถึงบุ้งกี่อะค่ะ จะอยู่ที่ 5.6 เมตรค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นตัวบุ้งกี่นะคะของ KX033 หน้ากว้าง 55 เซนติเมตร ตักได้ 9 ตักเท่ากับ 1 คิวค่ะ แต่ถ้าเป็น U55 หน้ากว้าง 70 เซนติเมตร ตักได้ 6 ตักเท่ากับ 1 คิว ตีนตะขาบของ KX033 มีชุดลูกกลิ้งทั้งหมด 4 ลูก เวลาขึ้นขับให้ความนิ่มนวล ลดแรงกระแทกจากการทำงาน แต่ถ้าเป็นตีนตะขาบ U55 ชุดลูกกลิ้งทั้งหมด 5 ลูก ขับนิ่มยิ่งขึ้น ยื่นอายุการใช้งาน ถ้าเป็นห้องโดยสารของ KX033 และ U55 ภายในตู้จะเป็นตู้แอร์ค่ะ ถ้าเป็นตัวนี้ ภายในจะมีลำโพงบลูทูธ 2 แล้วก็ที่พักวางแขนนะคะ แล้วก็จะมีเบาะสปริงตัวนี้นะคะ ที่ให้ลูกค้าได้ขึ้นขับและนั่งได้สบายค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะของ KX033 มันจะเป็นทั้งหมด 3 สูบ 4 จังหวะ 27.5 แรงม้าค่ะ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ของ U55 4 จังหวะ 4 สูบ 47.6 แรงม้า ค่ะ เอกสารพร้อมค่ะคุณพี่ คุณพี่สนใจวางดาวเลยไหมคะ สามารถวางดาวเริ่มต้นได้ 10% นะคะ มีใช้โปรฟรี 3 เดือนด้วย ลูกค้าเอารถไปใช้ก่อนได้เลยค่ะ ถ้าพี่ยังไม่สนใจไม่เป็นไรค่ะ แต่พี่รบกวนรับนามบัตรหนูไว้นิดนึงนะคะ เผื่อไปปรึกษาครอบครัวแล้วสนใจที่หลังก็กลับมาติดต่อได้ค่ะคุณพี่ อย่าลืมนะคะ หนูชื่อจ๊ะจ๋านะ อย่าลืมติดต่อมานะคะ